ค่ะสำหรับท่านใดผ่านมาเห็นคลิปนี้แปลว่านี่เป็นดวงของคุณนะก็พี่หมอเพิ่งสวดมนต์ไหว้พระเสร็จเดี๋ยวมาเปิดดวงให้นะคะกับทุกคนมาดูกันวันนี้เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันพระใหญ่นะคะมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่ออะไรกับคุณบ้างเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่5ใบนะทุกคนเข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พระลักษณ์ประจำตัวทุกท่านที่ทุกท่านนับถือนะมาดูว่าท่านอยากสื่ออะไรอยากบอกอะไรกับคุณนะคะถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันแล้วไพ่ยิปซีเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วนะคะก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะและเสร็จแล้วคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าแล้วก็เผื่อคลิปนี้เป็นพลังบุญเป็นพลังงานของใครเขาจะได้เห็นคลิปนี้ด้วยเป็นการแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กันนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยวันนี้จะเปิดไพ่ให้เห็นหน้าไพ่ด้วยนะ ค่ะจะเปิด5ใบมาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรนะนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรใบแรก ว้าว The Star สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่คุณหวังหรือตั้งใจไว้ The Star หมายถึงคำอ้อนวอนคำร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำภาวนาสิ่งที่คุณตั้งจิตตั้งใจไว้ไม่ว่าคุณจะขอเรื่องอะไรหนี้สินการเงินความรัก หรือทรัพย์สินร่ำรวยคุณจะสำเร็จไพ่ The Star ขึ้นมานะมาดูไพ่ใบที่2กันว้าว Temperance ถ้าชีวิตที่ผ่านมา Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นถ้าชีวิตที่ผ่านมาคุณเจออะไรแย่ๆหนักๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าจะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นให้คุณเจอโอกาสดีๆให้ชีวิตคุณพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าช่วงนี้ชีวิตของใครมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจะสำเร็จหรือใครมีการบนบานศาลกล่าวขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับที่คุณเจอปัญหาอยู่จะผ่านไปได้มันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะตอนนี้มาดูใบที่3กัน ว้าวใบที่3ขึ้นไพ่4ดาบแปลว่าตัวคุณเองก็เจอปัญหาหลายๆอย่างนะที่ผ่านมาไพ่ใบนี้ขึ้นเจอปัญหาหลายอย่างบอบช้ำมาเยอะ อุปสรรคเยอะแยะการเงินหนี้สินความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกท่านจะช่วยท่านรับรู้ท่านเห็นแต่รอจังหวะรอดวงคุณสักนิดดวงคุณขยับขึ้นเมื่อไหร่ท่านหนุนให้คุณทันทีทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะค่ะตอนนี้มาดูใบที่4 Why Empress ใบที่4หมายถึงความสุขสบายนะสิ่งที่คุณขอเป้าหมายความหวังของคุณคุณอยากได้ใช้ชีวิตที่สุขสบาย Empress เนี่ยคือไพ่ราชินีไพ่แห่งความสุขความสุขสบายคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบสุขสบายมีกินมีใช้ไม่อดหนี้สินหมดความรักดีๆคุณจะสำเร็จสิ่งนั้นคุณจะได้เจอจะเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะมาดูใบสุดท้ายกันผลสรุป ใบสุดท้าย ว้าว ขึ้นไพ่3ถ้วย ชัยโยสังสรรค์ข่าวดีอะไรที่คุณกำลังรอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์3ถ้วยเนี่ยชัยโยสังสรรค์ดีใจอ่ะนะแปลว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณขอร้องขออธิษฐานสำเร็จแน่นอน คุณจะได้รับแน่นอน จะมาถึงคุณแน่นอนรอจังหวะรอเวลานิดนึงนะใจเย็นๆท่านรับรู้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผลบุญที่คุณได้ทำนะ เจ้ากรรมนายเวรได้รับรู้นะแต่ยังไม่หมดยังมียังค้างยังคาแต่เหลืออีกนิดนึงมันจะหมดไปละผลกรรมผลกรรมของคุณต่อไปมันจะเป็นผลบุญที่คุณจะได้รับมาทดแทนก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเนาะหลังจากนั้นไปคุณทำอะไรก็จะราบรื่นอุปสรรคที่มีอยู่ก็จะหายหมดสิ้นไปนะคะใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และขอให้คุณโชคดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้นะคะให้รับพลังงานดีๆไปให้ทุกคนมีความสุขสมหวังผ่านทุกปัญหาไปได้นะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ